แอม นั่นโดนแล้วโอ้โห ครับลักษณะครับพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำที่บ้านพันขางตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้คืนนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ คืนนี้พามาใส่ เบ็ดกบครับ น้ำขอบสระน้ำให้หน้า ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่พันตอมพันตอมครับ ครับ ได้เงี้ยใส่เดือนมาครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะได้เอาเงี้ยใส่เดือนไหมพี่น้องมั้งเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเบ็ดมายี่สิบหลังครับเบ็ดกบครับ
ลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยว ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นสองมายามกันครับ ยี่สิบขั้น ครับ คลิปนี้อาจสิ เฮ้ย
นี่แม่น
ต้นแล้วบ่ต้นแล้วบ่ ต้นแล้วพี่น้องครับผมใส่หมองมันต้นเลยครับ ครับ กำลังเห็ดล้านครับพี่น้องหมองมันต้นครับหกอีหลีครับ ไม้นี่ หมองมันต้นเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ครับวิธีสารบ้านเฮาครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับ ผัดร้านนะพี่น้อง ขี้ต้มสาวโปนบ่พัน
อยากยากครับ
ครับ เดี๋ยวใส่ลงไปให้น้องครับพี่น้อง นี่ครับถ่ายยามขึ้นเลยครับพี่น้องครับ หลังจากเข้าบริคลิปมา
โอกาสที่ได้ตัวมันหลายครับ
สี่ อันนี้ก็
ถ้ามันตวนลง
โอ้ถ้ามันต้นลงโอกาสสิได้โตหลายครับพี่น้อง
แม่กันเข้าไปใส่แบบใส่ใหญ่ไปเลยครับว่าหูวันมีกบบ่มีกบ
ยังยังหะปลาแล้วก็มันต้นลงเขาจังใส่บ่
แม่นครับคือมีตัวครับ ถ้าเรามองว่าเป็นแต่มีก็บ่มี
คลิปนี้ก็ถ่ายยามขึ้นได้พี่น้องครับผม ครับ
รุ่นเท่าแล้วครับต้องสวยอย่าง
ครับเดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างสักสองหลังครับพี่น้องเราก็มื่นเสาเขาจะมายามกัน ครับเบ็ดเท่ากับ ยี่สิบหลัง ครับ
จับจับจับ
ได้รุ่นได้รุ่นครับขึ้นนี่ครับพี่น้อง มื่นเสา เกี่ยวเหยื่อครับเกี่ยวเหยื่อ เบิ่งวิธีการเกี่ยวเหยื่อยามขึ้นเลยพี่น้อง จังจังสี่เลยครับบ่ได้ปล่อยคลิปสี่หามือแล้วครับผม ญาติพี่น้องถาเบิ่ง ต่างคนต่างติดงาน นี่ครับ ใส่เดือนดำครับพี่น้อง โอ้เป็นก้อนเลย
จังเหนียวครับ เรียนไป มีว่าหลายตัว
ใส่เดือนดำครับพี่น้อง โอ้
ถุย
น้ำเข้า เสียบหัวนะครับเสียบหัวนะครับเทคนิค
ก่อนครับ
เสียบหัวจิกหางเอาปะ ครับ จิกหางออกจังหน่อยครับเดี๋ยวมันจะ อ่า มันสิอันส้นขี้ดินครับมันสิ มุดเข้าขี้ดิน นี่ครับพี่น้อง เอาเนี่ยเนี่ยได้คนหนาตัวน้องน้ำดิ
งกก็ขึ้นใส่บุ
<laughs>
นี่นะครับ
ไปครับลักษณะครับพี่น้องเอาเห็นลักษณะใส่การใส่วิธีทำแล้วเดี๋ยวใส่ให้แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวมือสองเขาลงมายามกันเนาะพี่น้องครับผม
ตัวเรื่องที่
ไปครับบูปลาไปต่อครับพี่น้อง
ยังดีกว่า
โอ้ยครับพี่น้องหกครับ
เพราะมันนั่งเลย เนี่ย เพราะมันนั่งเลย
อืมได้การอยู่ครับพี่น้อง พันตองบอกห้อยมันนั่งเลยครับ เอาไปครับมือสองจึงลงมายาม ใส่แล้วกัน ไปครับพี่น้องใส่ยามเบ็ดกบลาเบ็ดกบน้ำกันครับใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับผม ครับนี่บรรยากาศบรรยากาศตอนเช้าเนาะครับผม เอาใส่ไว้เมื่อคืนนี่ น้ำขอบสระน้ำปลานี่ครับพี่น้อง ข้างพุ่นก็มีครับ หลายหลังครับเศร้าหลังหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวรุ่นกันเศร้านี่บรรยากาศเศร้าๆครับ คุณครับทั้งทั้งล่างก็กำลัง โลกาอยู่ปันหน้าอยู่ครับ ข้างหน้าปลาเขา ไปครับพี่น้องพยายามเบ็ดน้ำกัน ครับเบ็ดกบเบ็ดกบ หมันบ่เศร้านี่ครับ โอ้ คือสิมีตัวแท้ครับพี่น้อง นะครับ มีตัวมีตัวตัวตับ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 นะครับ นี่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  นี่ครับอุ้ยนี่นี่ครับนี่ครับ ในการในการพี่น้องเอ้ยเอ้ย เป็นไงครับหมูมันตุนหมูมันตุนครับพี่น้อง นี่ครับ อืมมอมแมมเล่นขี้ตมเลยครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ เอ้าเอ้ยครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวครับ อืมดูตับตาบตับตาบเลย โอ้ยครับ ในการในการพี่น้อง นี่ครับพอได้พ้น โอ้มันครับ ผมมายางฮะย่ำขึ้นกับพานต่อมครับ มันตวนลงเขาก็ นำเลยครับพี่น้องมันตวนลงหมองใดเขาก็ เอาบอกโจกถากเอา บอกโจกถากถากถากรูปรูปรูปเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับนึกว่าสิบุพี่โตครับพี่น้อง โอ้มันมันมันไป ครับเดี๋ยวปลด กบก่อนครับมันสีบ่ได้ย่ำ ครับ จังพยายามหลังต่อไปครับ ไปครับปลดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ในการในการ ตุนหลังต่อไปครับ มันโตนเด้อพี่น้องแถวนี้ หกคัก พูนคันในในพี่น้องคันฟังพุ่นพุ่น ฮะคันนี้ดิ ถือกันพี่น้องนี่ครับ นี่นี่โดดตามตามแล้วตามตามแล้วถ้ามึงก็ถือครับ ถ้ามึงก็ถือครับ นี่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 โอ้กบไงกบไง โดดตาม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 เลยเมื่อกี้ นี่ โอ้ครับนี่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 ครับ ห้องแล้วห้องแล้ว ครับฟังพุ่นตัวหนึ่งครับพี่น้องเห็นไหม พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ในการในการครับพี่น้อง เฮ็ดยังไงล่ะเอาตัวใดก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาเอา นี่ครับนี่ครับ โอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ ตัวพุ่นกันตัวพุ่นก็ถือครับพี่น้อง มันปิดเม็ดอยู่ ครับนี่ ในการในการครับ ดูเด้ออย่าดูเด้อ นี่ครับ นะครับ สุดยอดสุดยอดเออ มันครับมันครับ อือ โอ้รักเนียนรักเนียน ถอนเมื่อคืน โอ้เนียนพด นี่ครับ นั่นตัวหนึ่งครับพี่น้องเห็นไหมครับ มองล้านนะครับ นี่ เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ในการในการเนี่ยเดือนยังสวบสวบรุดติดปากเลยทะลุสอดปากเลยครับ ครับครับครับปลดก่อนปลดก่อน อืมเดี๋ยวตับตาบตับตาบตับตาบ ในการในการครับ ตัวนั้นไง ไงพี่น้อง ไปครับปลดเสร็จแล้วครับพี่น้องไปเอาตัวพุ่น นี่หลังหนึ่งหลังหนึ่งอยู่ตัวหนานี่ใช่ถือไปถือ โอ้ยสมานครับมันนี่ โอ้มัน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 ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ นี่หนึ่งหลัง ครับคือเก่าครับเนี่ย ครับ ไปบูปลาครับไปครับแล้วตัวหุ่น โอ้ยสุดยอดสุดยอด เศร้านี่ หกคัก มันตนมันอยู่ในป่าพี่น้อง มาใส่กับพันต่อม ใช่ละ เบิ่งได้พี่น้อง นี่ครับติดเมียดอยู่นี่ครับ นะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเอากบก่อน มันสิบแอม นั่นโดนแล้วโอ้โห สายสั่นนี่ครับสายสั่นได้เปรียบเด้อสายเข้าครับพี่น้อง มันสิเหยียด มันสิเหยียดใส่เสาเลยครับ สายสั่นนี่มันกินปั๊บมันสิติดปุ๊บเลยเวลามันดึงครับเอาเข้าสั่นๆนะครับพี่น้อง นี่ ครับ เอาเข้าสั่นๆครับเข้าเข้าคือว่าเข้าเสือกตัวนี้เอาสั่นๆครับสั่นครับว่าคืบหนึ่งไม่ต้องฮอดคืบก็ได้ครับ ไม่ต้องฮอดคืบก็ได้ครับเวลามันกินปั๊บมันเสียตีนยันยันเสาเลยครับพี่น้อง ตีนยันเสาอยู่เลยครับพี่น้อง นี่นี่โอ้ยครับ ในการในการ มัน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 ครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับเทคนิคเทคนิค เอาของของ นี่ครับ ตัวหนึ่งบรรยากาศบ้านนาครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ มันตัวลงหลายตัวอยู่ครับอยู่นี่โอ้โหไหมมีตัวไงครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ ก็ดีครับบรรยากาศกำลัง ดีเลยครับบ่ฮ้อนหลายครับก็สิได้วันเขาปันหน้าวันเขากัน ครับสิได้ปนครับขึ้นนี่เอ้ยเช้านี่ครับ ได้ปนครับได้ปน เดี๋ยวพยายามอีก ฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ฝั่งพุ่น ฝั่งสาฝั่งพุ่นอีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับ ไปปลดปลดเบ็ดก่อนครับพี่น้องปลดเบ็ดก่อน ปลดกบก่อน ไปครับพยายามอีกสองหลังสุดท้ายฝั่งนั้นครับพี่น้อง สิมีตัวบ่ ครับ มันตัวลงมาขึ้นนี่ครับ ทำขอบสระให้หน้าปลาเขา นี่ครับใส่อยู่นี่สองหลังสุดท้าย มีบ่ โอ้ดำมืดพี่น้องดำมืดอยู่ครับมีโตครับหลังนั้นครับ นะครับ นี่ครับ หลังหลังนี้เงี้ยรอนครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่หัวดินเลย หัวนี่เอ้าเห็นอยู่ครับพี่น้องในการในการ โอ้ยตับตับโอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้ยเงี้ยรุด <laughs> นี่โอ้ยยังรุดยัง ครับครับครับนี่กันบอกครับเข้าสั่นในเปรียบครับพี่น้องมันสิยันยันยันกกไม่เลยพี่น้องโอ้ นี่ครับพี่น้อง เป็นไหนเป็นไหน อืมพันยังบดีครับเมื่อกี้นี้ครับ ยังเกือบรุด เออ โอ้ดึงเสามาขึ้น เอ้ย นี่ครับนี่ครับ โอ้ย นี่ครับมัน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 ครับ ครับ วิถีอีสานวิถีอีสาน ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ ลุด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  ครับ นี่ครับ ในการในการ มาตรฐานมาตรฐานครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง อืมมันครับ หาอยู่หากินคือเก่า ครับ นี่ครับที่สี่ตัวครับพี่น้องมีตัวใหญ่ พอได้ปน ครับ ไปครับ ครับพี่น้องถ้าคลิปนี้ก็จบลงไปครับใส่เบ็ดกบครับพี่น้องหมานเติบครับ ครับ กูก็ยังมาเบิดอยู่ครับ นี่ครับ ในสี่ตัวครับพี่น้องมีแต่ตัวเท้าๆครับนี่ครับพอได้ปนครับนี่ไม่เห็นไทยหน้าคือเขาครับพี่น้องพอได้ปนกินสายนี่ครับเที่ยงนี่เนาะครับผมผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งละขอให้ร่ำๆรวยๆขึ้นไปครับผมครับอยู่ดีมีแห้งครับเบิ่งคลิปคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งไปตลอดครับอยู่น้ำกันคู่กันไปตลอดครับก็คลิปนี้ก็หมานเติบครับก็จังพ่อกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปหน้าผมอ่าสิไปใส่บังครับใส่บัง ใส่บังใส่อีจูไหมครับผมครับเสียบน้ำให้หน้าในปลาไหลครับเสียบเสียบให้หน้าน้ำปลาไหลให้พี่น้องได้เบิ่งติดตามน้ำกันครับผมครับไปพอกันไหมคลิปหน้าเลยครับสวัสดีครับผม ครับโอ้มันดีครับมันมันครับ ปลาไหลนะปลาไหลกับไหลครับพี่น้องปลาไหล เดี๋ยวรุ่นกันครับคลิปหน้าครับปลาไหลผมจะเอาใส่บัง โอ้มันครับ เต็มง่ำครับ ไปครับ สุดยอดครับ